สวัสดีครับพวกผมต้อมจาก Tommy sloth นะครับ แม้พวกเธอจะอยู่ต่างคนต่างที่อาศัยกันเมื่อพวกเธอได้มาอยู่ร่วมกัน จนเกิดเป็นวง BNK48 อย่างทุกวันนี้นะครับ ในช่อง Tommy sloth จะมานำเสนอ เมมเบอร์ BNK48 แต่ละคนมาจากจังหวัดไหนบ้าง ในปี 2020 ในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตข้อมูลใหม่ เนื่องจากมีการเพิ่มเมมเบอร์ BNK48 รุ่นที่ 3 จำนวน 19 คน ที่ได้เปิดตัวเมื่ออย่างเป็นทางการเพียงระยะเวลาไม่นาน มาดูกันว่าจะมีใครอยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะครับ ไปชมและไปฟังกันได้เลยนะครับ ในคลิปนี้ผมจะเรียงลำดับจำนวนคนที่อยู่ภูมิลำเนาที่มีน้อยที่สุดไปถึงมากที่สุดนะครับ ในคลิปนี้ผมจะเริ่มตั้งจากจังหวัดละ1คนกันก่อนนะครับ ว่ามีจังหวัดไหนบ้างนะครับ เอาละครับมาเริ่มกันเลย ขอนแก่น ขมิ้น ชัยภูมิ เอิร์น เชียงราย ปูเป้ นครสวรรค์ นาย นนทบุรี วิว ปทุมธานี เจน ประจวบคีรีขันธ์ ฟ้อนด์ พะเยา เคท เพชรบุรี เจนนิษฐ์ ยโสธร อีฟ ลพบุรี จิ๊บ ลำพูน ฝ้าย สกลนคร พาขวัญ สงขลา เฌอปราง สระบุรี เปี่ยม สิงห์บุรี น้ำหนึ่ง หนองคาย ยาหยี อุดรธานี เอิร์ธ และอุบลราชธานี ป๊อปเปอร์ มาที่จังหวัดละ2คนครับ มีอยู่2จังหวัดนะครับ มาไล่เรียงกันเลยดีกว่านะครับ นครปฐม แพนด้า ตาหวาน และนครราชสีมา ไมล์และแพมแพม ส่วนจังหวัดที่มี3คนครับ ได้แก่ชลบุรีนะครับ มีแก้ว วี และฮูปครับ ส่วนจังหวัดที่มี4คน นั่นก็คือเชียงใหม่ ได้แก่ นิกกี้ น้ำใส มีน และลตาครับ จังหวัดที่มี ผู้ที่อยู่อาศัย 6 คน นั่นก็คือ สมุทรปราการครับ มี member ได้แก่ เค็ง เนย แบมบู มิวนิก ผักขม และพีค ส่วนที่มากสุดนะครับ นั่นก็คือกรุงเทพมหานครนะครับ มีทั้งหมด 24 คน ได้แก่ เฟรม ฟีฟ่า เกรซ จีจี้รุ่น 2 จ๋า เจ้าเข็ม จีจี้รุ่น 3 ไข่มุก ข้าวฟ่าง ก่อน มินมิน โมบาย โมเน่ มิวสิก มายู นิว ออน ปาเอย่า แพนเค้ก พิม ปัน ซัดจัง สตางค์ และโยเกิร์ต ก็ขอจบกันเพียงเท่านี้นะครับสำหรับ เมมเบอร์ BNK48 แต่ละคนมาจากจังหวัดไหนบ้างในปี 2020 นะครับ แล้วคุณ อยู่จังหวัดไหนกันบ้างนะครับ คอมเมนต์มาได้เลยนะครับ คลิปนี้อาจจะไม่ลงรายละเอียด detail อะไรเยอะแยะนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามให้กับช่อง Tommy Sloth แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ้งๆ เพื่อแจ้งเตือนนะครับ แล้วก็ มีช่องทาง Facebook ด้วยนะครับ Facebook Fanpage ลืมกดไลค์ด้วยกันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ